ค่ะสวัสดีค่ะค่ะเด็กๆคะค่ะวันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับสระหรรษา วันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสระอือค่ะ มีคำอะไรบ้างนั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้คำที่ประสมด้วยสระอือกันดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาฝึกอ่านคำแรกกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆคะคำแรกอ่านว่า มอ อือ มือ มอ อือ มือ มอ อือ มือ ค่ะคำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ เยี่ยม ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะ อ่านว่า ถอ อือ ถือ ถอ อือ ถือ ถอ อือ ถือ ค่ะคำนี้อ่านว่ายังไงคะเด็กๆคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะ อ่านว่า มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ มือถือ มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ มือถือ มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ มือถือ คำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่านว่า มือถือ ค่ะ ต่อมาเราจะมาฝึกอ่านคำต่างๆกันนะคะ กอ อือ กือ ดอ อือ ดือ อ อือ อือ คอ อือ คือ ซอ อือ ซือ ลอ อือ ลือ ขอ อือ ขือ ชอ อือ ฉือ สอ อือ สือ กอ อือ กือ ดอ อือ ดือ อ อือ อือ คอ อือ คือ ซอ อือ ซือ ลอ อือ ลือ ขอ อือ ขือ ฉอ อือ ฉือ สอ อือ สือ ค่ะเด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอือกันนะคะ ค่ะสำหรับเกมของเรานะคะ ก็จะมีคำให้เด็กๆเลือกอยู่2คำ คำไหนเอ่ย คำไหนที่ผสมด้วยสระอือ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะ จะจับเวลา 10 วินาทีค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนที่ประสมด้วยสระอือ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะ เย้ เราทำได้ดีมากค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนที่ประสมด้วยสระอือ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะ สุดยอดมากค่ะ เก่งกันทุกคนเลย คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนที่ประสมด้วยสระอือ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำไหนเอ่ยคำไหนดี
ว้าวเยี่ยมมากเลยเด็กๆ
คำไหนที่ประสมด้วยสระอือ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะ ว้าว เยี่ยมมากเลยเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ อย่าลืมทบทวนสระอือนะคะเด็กๆคะ สวัสดีค่ะ